โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอ็มจากช่อง Mister M and M นะครับผมก็ใน part นี้นะครับผมเรามาต่อกันที่ Sky bees กันเลยนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ในช่วงเอ่อเพาะเลี้ยงผึ้ง copper นะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำเตา tinker แบบรูปแบบเต็มนะครับผมก็อันนี้มันเป็นขั้นเริ่มต้นเนาะก็อาจจะยังไม่มีอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน เพราะว่ามันต้องรอ copper ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเอามา craft เนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยงผึ้งหลายๆตัวเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำ mod Botania ต่ออีกนิดหน่อยนะครับผมก็เริ่มที่ mod Botania ก่อนเลยแล้วกัน quest นะครับผม Botania โอเคเราเหลือดอกอีกชนิดหนึ่งนะครับผมที่เราต้องทำเนาะก็คือดอกออคิดซึ่งมันต้องใช้สีอะไรบ้างสีเทาสีเทาสองแดงสองเหลืองสองเขียวสองแล้วก็ขาวหนึ่งนะครับตอนนี้เหลือสีขาวเนาะสีขาวมาได้สีขาวเออสักทีสีขาวเขียวแดงเทาก็เหลืองโอเคได้เป็นดอกออคิดนะครับผมมาโอเคก็ดอกออคิดนะครับผมมีไว้สำหรับเอ่อเปลี่ยนจากบล็อกหินนะครับผมเป็นบล็อกเอ่อเมล็ดพืชนะครับผมซึ่งมันก็จะสุ่มนะหลังจากนั้นนะครับผมแล้วก็เอาหินมาล้อมเหมือนกับดอกเดซี่เลยนะครับผมแต่แค่มันจะเปลี่ยนจากบล็อกเอ่อบล็อกธรรมดานะครับผมเดี๋ยวก็ลองทิ้งไว้สักพักก่อนนะครับผมเพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาเปลี่ยนอยู่ก็ถ้ามันเปลี่ยนปุ๊บเสียงมันก็จะดังอยู่พอสมควร <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีแล้วกันนะครับผมตอนที่มันเสร็จเนาะโอเควันนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยงผึ้งเพิ่มนะครับผมเพิ่มชนิดกันขึ้นมาหน่อยเรามาก่อสร้างรังผึ้งเพิ่มเติมนะครับผมอีกสักสองรังแล้วกัน
One eternity later.
โอเคเราสร้างสองกระต๊อบเสร็จแล้วโอเคเรามาไล่เก็บพวกฮันนี่คอมเราบ้างดีกว่านะครับผมแถวนี้ผมไม่ได้เก็บเท่าไหร่เลยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยวัว <laughs> มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงโอ้เร็วโอ้มีไก่ด้วยโอเคเดี๋ยวผมลากออกมาก่อนไก่จ้ามานี่หน่อยขอลากออกมาก่อน <laughs> มาเกิดในนี้เฉยออกมาเร็วโอเคเดี๋ยวผมว่าผมต้องทำคอกสัตว์แล้วแหละสัตว์เราเริ่มเกิดเยอะแล้วโอ้ตรงนู้นก็วัวก็เกิดอีกโอเคเดี๋ยวผมทำคอกสัตว์ให้สัตว์มันอยู่ก่อนนะครับผมเพราะว่าสัตว์มันเริ่มเกิดแล้วมามามาโอเคอยู่ในนี้ไปนะไหนไปดูซินี่ไงได้แล้วเป็น copper เนาะอ่าผึ้ง copper โตแล้วนะครับผมโอเคผึ้ง copper ผมปั่นให้หมดเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้เนาะได้ copper มาแล้วนะครับผมหกอันก็โอเคได้มาหกอันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการหลอม copper นะครับผมใส่เจ้าเครื่องนี้เครื่องฮีเตอร์นะครับผมส่วนเชื้อเพลิงเดี๋ยวเราเอาถังอันนี้มาแทนแล้วก็ ตักลาวามาสักถังหนึ่ง แล้วก็เราจะเผา copper ทั้งหมด สี่ ก้อนนะครับผม อ่า แล้วก็เดี๋ยวเอา cauldron อันนี้มา แล้วก็ใส่ตัวฮีเตอร์เข้าไปในนี้นะครับผม แล้วก็ละเลง copper ลงไป ก็เดี๋ยวมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเตา Tinker นะครับผม นี่ Smeltery Controller ก็คือจะทำเครื่องเตา Tinker ที่ใหญ่กว่านี้นะครับผม เจ้าส่วนเจ้า smelter อันนี้คงไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเรา craft grout เพิ่มนิดนึงละกันนะครับผม เพราะว่าน่าจะไม่พอ มาเผา grout เพิ่มนะครับผมสักสองชุด โอเค มันต้องเผาที่ Blast Furnace เนอะก็อาจจะช้านิดนึง เรามี sear brick เพิ่มนิดนึงก็เอามา craft เป็น brick นะครับผม เดี๋ยวเราจะตั้ง เอ่อ เตา Tinker ใหม่นะครับผม ก็ตรงนี้จะเป็น controller แล้วก็เราจะมี เอ่อ ตัวใส่เชื้อเพลิงอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องสร้างเป็นเตาก่อนเนาะ มันถึงจะใช้งานได้ รอการเผา sear brick แป๊บหนึ่ง ก่อนอื่นเลยเรามาทำสิ่งที่เรียกว่า เอ่อ ตัว drain นะครับผม sear drain เอาไว้สำหรับถ่ายโอนเอาของเหลวออกมาจากเตานะครับผม ก็เดี๋ยวจะไว้ข้างๆตรงนี้เลยแล้วกัน ตรงนี้ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราจะวางฐาน ระหว่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรา เอ่อ จะทำการตักลาวามาสักหนึ่งถังนะครับผม เพื่อที่จะเอามา craft เป็นผึ้งอีกชนิดหนึ่งนะครับ โอเค ใส่ ดี เอ็น เอ เข้าไป craft ดี เอ็น เอ ของผึ้งลาวานะครับผม หลังจากผึ้งลาวาแล้ว เดี๋ยวเราจะ craft เป็น เอ่อ ผึ้งน้ำแล้วกัน ผึ้งน้ำ ผึ้งน้ำทำไงนะ โอเค ใส่น้ำหนึ่งถัง ส่วนหินนี่ก็ยังไม่เปลี่ยนมั้ง ถ้าจะยังไม่เปลี่ยน คือมันใช้เวลานานอยู่ทุกคนในการเปลี่ยนเจ้าออคิดนี้ เพราะว่าผมเห็นฝรั่งเขาเขาก็ล้อมอย่างนี้แหละ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้ไหม ก็ผมจะให้เตามันกว้างแค่เก้า เอ่อ สามคูณสามบล็อกนะครับผม ก็เดี๋ยวเรารออีกประมาณหกก้อน หกสี่ยี่สิบสี่ ต้องได้ยี่สิบสี่ก้อน โอเค เรียบร้อย เตาใช้ได้ยัง นี่ใช้ได้แล้วนะครับผม สำหรับเตา Tinker นะ ก็ใช้ได้แล้วจริงๆ โอเค ก็เดี๋ยวเราค่อยหลอมอย่างอื่นเนาะ พวกทองอะไรเงี้ยนะครับผม ก็เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน เออเรามีปากอันนี้อีกอันหนึ่ง โอเค มันสามารถเอาออกได้สองรู มาใส่เลย ไม่เปลี่ยนจริงเว้ย คือปกติอะถ้ามันเปลี่ยนได้มันจะมีแบบละอองวิงวิงอะ โอเค ช่างมัน เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆแล้วกันว่ามันจะเปลี่ยนไหม ก็จนกว่าจะจบคลิปเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม ก็โอเค เราได้ผึ้งลาวามาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเอาผึ้งน้ำต่อเลย ก็มีอีกชนิดหนึ่งเนาะ เป็นผึ้งปลา ซึ่งเดี๋ยวเราตกปลาก่อน ถามว่าผึ้งปลาเอามาทำอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอามาทำอะไรเนาะ ก็ผึ้งปลา แล้วก็มีอีกอย่างนึงนะครับผม ผึ้ง อาร์ จี บี เนาะ เพราะว่ามันสามารถไปต่อ เอ่อ ผึ้งอย่างอื่นได้ด้วย อาร์ จี บี ได้ทำไง อาร์ จี บี ได้ แดงสีเขียวสีเหลือง เอ้ย สีแดงสีเขียวสีฟ้า เอามาใส่ในโหลธรรมดา ไม้ถ้วยสติ๊ก โอเค ลองเอาสีเขียวมาบดดู เออ ไม่ได้ ต้องเป็นกลีบดอกไม้ก่อน โอเค เอ่อ ตอนนี้ โอเค พอก่อน เอาเป็น อาร์ จี บี dye นี่ โอเค ผึ้งปลาเสร็จแล้ว แบบต่อไปผึ้ง อาร์ จี บี โอเค ตอนนี้เรามีผึ้งใหม่อีกสี่ชนิดนะครับผม มีผึ้งลาวา ผึ้งปลา ผึ้ง อาร์ จี บี แล้วก็ผึ้งน้ำนะครับผม เอ่อ ถามว่าผึ้งลาวากับผึ้งน้ำเอามาทำอะไร ผมจะเอามาทำ Obsidian Obsidian Bee นะครับผม นี่ได้จากผึ้งน้ำกับผึ้งลาวาบวกกัน แล้วผึ้งลาวามันกินอะไรเอ่ย ผึ้งลาวากินบล็อก lava wood ลาวาหนึ่งถังกับไม้ ไม้ plank เหรอ โอเค ก็ใส่ไม้เข้าไป ใส่นี้ นี่ อันนี้น่าจะได้สักสิบบล็อกนะครับ โอเค ส่วนผึ้งน้ำก็จะกินน้ำมั้ง ถ้าจะไม่ผิด โอเค ประมาณนี้นะครับผม ก็นี่จะได้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับผม เป็นกี่บล็อกไม่รู้อะ น่าจะสิบแปดบล็อกหรือเปล่า เดี๋ยวผมมาขยายพันธุ์ผึ้ง เอ่อ copper ให้เป็นผึ้ง เอ่อ โกก่อนนะครับผม โอเค โอเคครับผมได้ผึ้งทองมาแล้วนะ ก็ปล่อยให้มันอยู่ในนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็มันไม่น่าจะลงไปในกองไฟหรอกมั้ง ถ้าลงในกองไฟก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ค่อยผสมพันธุ์ใหม่ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้คือผมต้องการ honeycomb ของ copper อยู่นะครับผม อันนี้ก็แค่ผสมพันธุ์ให้มันแบบว่ามีผึ้งทองก่อนนะครับผม จะได้โตเร็วๆเนาะ ผมจะเลี้ยงสี่ตัวในหนึ่งรังนี้เลยแล้วกัน ออกน้ำบล็อกลาวาไว้ตรงกลางแล้วกัน ตรงกลางนี้ก็แย่งกันแล้วกัน <laughs> มันจะได้ดูแบบสมส่วนเนาะ จะเลี้ยงสี่ตัว ก็สี่ตัวก็เดี๋ยวทำสักสองรังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเสกผึ้งกันเลยแล้วกันนะครับผม สี่ชนิด นี่ได้แล้วได้ quest ด้วย ผึ้งน้ำ ผึ้ง อาร์ จี บี ผึ้งปลา ก็ผึ้งลาวา โอเค มาเลี้ยงสี่ตัวนี่แหละ <laughs> ใน ในรังเดียว Fishy Bee ตอมดอกไม้เนาะ โอเค อันนี้ lava bee ผึ้งน้ำ โอเค จ๋อม ตัวอื่นมันจะลงน้ำหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ก็ผึ้ง อาร์ จี บี ตอมดอกไม้ แย่งกัน แย่งกันเลย <laughs> จึ๊บ จึ๊บ คนละตัว คนละรัง แต่มันก็อยู่รังเดียวกันได้นะ ผึ้งหลากชนิดนี่ไง เข้าไปแล้ว ผึ้ง อาร์ จี บี สวยมาก แสบตาเหลือเกิน <laughs> ก็เวลามันให้ honeycomb ก็มันจะให้อย่างละอันมั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ตอนคืนผึ้งมันก็ไม่ได้ออกมาเนาะ ผมก็จะไล่เก็บ honeycomb ไปแล้วกัน สรุป orchid เราใช้ได้ไหมเนี่ย มันใช้ได้หรือเปล่า มันไม่มีออร่าอะไรออกมาเลยอะระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะผมก็รอเราผึ้ง copper ผลิต copper มาให้เรา โอเค ระหว่างนี้ผมจะทำอะไรดีให้มันเป็นประโยชน์ ผมว่าเราควรหาวิธีการทำ blaze powder นะคะผมก็คือ เอ่อ ผงแท่งไฟนั่นแหละ นี่ผงแท่งไฟซึ่งก็ได้จาก mana pool นะคะผม ซึ่งมันต้องใช้สีอะไรก็ได้เหรอ มาเป็น mana powder แล้วก็เอา mana powder ไปใส่ในอันนี้ใน mana pool อีกรอบ โอเค เดี๋ยวเราลองไปโยนในบ่อ mana ดูนะคะผมว่ามันจะกลายมาเป็น powder เปล่า นี่ไง ได้ อ่า แล้วก็ mana powder ไปใส่อีกที ได้เป็นผงแท่งไฟมาแล้ว โอเค ก็การจะเลี้ยงผึ้งแท่งไฟมันต้องใช้ Nether wart ด้วย ซึ่ง Nether wart หาไงเอ่ย ต้องเอาแท่งไฟ มันเอาไปเผาได้หรือเปล่าวะ เอาไปเอาไปหลอมได้ไหมอะสักสองอัน ไม่ได้เว้ย cannot be melted อือหือ แล้วผมจะหาแท่งไฟจากไหนวะ ผมคือผมอะลองแล้วเว้ย ที่จะทำแท่งไฟ แต่ว่ามันต้องฆ่า blaze เท่านั้นอะมันต้องฆ่าแท่งไฟเท่านั้น ซึ่งใน Nether อะผมเคยไปแล้วเว้ย มันไม่มีอะไรเลยนะครับ มันไม่มีอะไรอยู่ใน Nether เลย มันสามารถเอาจากอย่างอื่นได้ไหม อ๋อ ผึ้งแท่งไฟได้โดยการเอาผึ้ง pigman ผึ้ง pigman มาผสมจาก gold กับ Nether bee Nether bee ใช้ผึ้งลาวากับผึ้ง obsidian โอเค เจอวิธีแล้ว เออ what what อะไรอะสุริยุปราคาเหรอ สุริยุปราคาเหรอ เอ้า มันมืดเงี้ย น่าจะสุริยุปราคาเฉยเลย ภาคหนึ่งก็มีนี่หว่า เออ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราหาวิธีทำ หาวิธีทำ Nether Bee นะครับผม ได้ obsidian แล้วก็ลาวา เอ่อ ผึ้ง ผึ้ง obsidian กินอะไรอะ กินบล็อก nectar บล็อก obsidian แล้วก็ลาวา honeycomb โอเค obsidian ผมรู้ว่าทำยังไงเว้ย เอาลาวามาสักใส่เข้าไปสองถัง อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปเอาน้ำมาหนึ่งถังนะครับผม อัตราส่วนน้ำต่อลาวาก็คือหนึ่ง หนึ่งต่อสองเนาะ จึ๊บ ใส่เข้าไป นี่มันก็จะกลายมาเป็น เอ่อ obsidian melt molten melted obsidian นะครับผม โอเค เราก็จะถ่ายโอนออกมาเป็นบล็อกนั่นเอง โอเค ได้มาแล้ว โอเค ได้มาแล้วนะครับ ได้มาสี่ก้อน ก็ทีนี้ก็เหลือแค่ไปเก็บ honeycomb ของ เอ่อ ผึ้งลาวามานะครับผม เนี่ยมันก็ <laughs> ไอ้ honeycomb มันก็จะหลากหลายหน่อยนะครับผม มันก็จะไม่ได้เต็ม เอ้ย แต่ลาวา honeycomb แม่ง ลาวา honeycomb มันอยู่ตัวเดียวนี่ว่า เออ มันก็จะได้เต็มจำนวนดีเลย มา ทีนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับผม สำหรับ ผึ้งทอง เอาน้ำผึ้งมาใส่ในนี้ go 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 bee nectar block โอเค เรียบร้อย โอเค ได้แล้ว อาหารของผึ้งทอง โอเค แทนที่ด้วยบล็อกบล็อกทองนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรเลยนะครับผม เพราะว่า มันเป็นขั้นเป็นตอนไปเรื่อยๆอยู่ ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นตรง โอ้ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ โอเค มา ผึ้ง copper จ๋า ได้เวลาปลดประจำการ <laughs> เอ้ย เดี๋ยวพวง ผึ้งไม้ เอ่อ honeycomb ของผึ้งไม้นี่ ผมว่าเอามาทำเป็นพวกเอาไว้อัปเกรดรังดีกว่า เพราะว่าคงไม่ได้ใช้เป็นไม้ ไม้แล้วก็ปลูกเอาก็ได้ เนี่ย ปลูกอัตโนมัติเอานะครับ เอ่อ ผึ้ง obsidian เราต้อง ใช้ใบไม้เพื่อที่จะเลี้ยงผึ้งน้ำ เออ ใช่ ผึ้งน้ำมันต้องใช้ ใบไม้เลี้ยงนะครับผม แล้วก็ลาวาก็จะใช้เป็น หินผึ้งน้ำออกมา โอเค ผึ้งน้ำ อ่า โอเค ได้ผึ้ง obsidian มาแล้ว เดี๋ยวผมไปเลี้ยงแยกดีกว่านะ ผึ้ง obsidian เดี๋ยวรอเก็บ honeycomb ของผึ้งลาวานะครับผม ก็เอามาอีกสักสอง อีกสักอันสองอัน ผมว่าผมอัปเกรดรังผึ้งเหล็กก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราอยากได้เหล็กเพิ่มนิดนึง ไหนมาผึ้งเหล็ก หมดแล้วเนาะ โอเค เรียบร้อย ก็ tier สาม จะเก็บ honeycomb ได้ครั้งละสิบนะครับผม ก็จะเยอะกว่าเดิมหน่อย มาผึ้งเหล็ก ทำงานต่อ ผมยังไม่ได้ผลิตไอ้บล็อกอาหารให้มันเพิ่มเลย มันมีผึ้งเยอะขึ้น โอเค นี่ได้ผึ้ง cinnabar มาแล้วนะคะผม ก็เดี๋ยวรอผึ้งทองผลิต honeycomb เพิ่มนะคะผมก็ เว้ยวะ เดี๋ยวนะ โอ้ โอ้จะหายใจคว่ำนึกว่ามันอยู่ในแคมป์ไฟไปแล้ว <laughs> ไปบินอะไรข้างบนนั้นเล่า โอ้ย โอเค ก็รอต่อไปนะครับผมก็มันจะเข้ารังหรือไม่เข้ารังก็ช่างมันผึ้ง cinnabar เนี่ย คราวนี้ผมจะเอาผึ้ง redstone ให้ได้นะครับ obsidian สองอันแล้วก็ เอามาทำเป็นบุ๊กของ obsidian Obsidian Bee Nectar Box โอเคขาด ขาดน้ำผึ้งอีกแล้ว โอเคเรียบร้อยรอสักครู่จะได้บล็อกอาหารของเอ่อผึ้ง obsidian แล้วนะครับผมวันนี้ได้ผึ้ง ได้ผึ้งไปหลายชนิดเลยนะครับได้ผึ้ง cinnabar ผึ้งทองผึ้งน้ำผึ้งลาวาผึ้งป่าแล้วก็ผึ้ง อาร์ จี บี นะครับผมวันนี้ได้เยอะมากครับจริงๆผมควร craft ตั้งแต่ part ที่แล้วแหละไอ้ผึ้งพวกเนี้ยเพราะว่ามันเป็นเส้นทางไปสู่ผึ้งอีกหลายชนิดเลยนะครับผมเนี่ยแล้ว honeycomb เวลาได้มันก็จะไม่เท่ากันเนาะเพราะเหล็กเราก็ได้มาเยอะอยู่นะเหล็กเราได้มาเยอะอยู่นี่ยี่สิบห้าแล้วเอามาหมุนเลยละกัน เอ่อบล็อกอาหารของผึ้ง obsidian เอามาหน่อย เป็นไงบ้างเจ้าตัวเล็ก อย่าออก เดี๋ยวเหอะไหนมากินไหมโอเคกินนะครับผมเรียบร้อยผึ้ง obsidian เดี๋ยวผมว่าจะเลี้ยงอีกสักสองชนิดในห้องนี้นะน่าจะเป็นผึ้ง Nether แล้วก็ผึ้ง pigman มั้งถ้าที่ผมคิดนะมันอยู่ในโซนเดียวกันเนาะก็ใช้ผึ้ง obsidian เหมือนกันแล้วก็ part นี้ผมจะ พยายามเอา ผึ้ง cinnabar ให้ได้เอ้ยไม่ใช่ผึ้ง redstone ให้ได้นะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะแต่ก็ผมจะตัดให้สั้นที่สุดแล้วกันพยายามตัดให้สั้นที่สุดแล้วก็กลัวว่าถ้าตัดน้อยกว่านี้ก็อาจจะแบบไม่ครบรายละเอียดเนาะเดี๋ยวดูดิไม้เรามีเท่าไหร่แล้ว ผมขอแบ่งมาเผา เป็นถ่านหน่อยแล้วกันเพราะว่าถ่านเราน้อยเหลือเกินรู้สึก คือ seed พวกนี้มันหาได้จาก Market Check Mark ไม่ได้ Complete this to get crafting recipe for the market ก็คือเราต้องหา seed ให้ครบก่อนเพื่อที่เราจะปลดล็อก market ถูกไหม ซึ่งไอ seed พวกเนี้ยมันมันหาได้จาก seed ore ซึ่ง seed ore มันได้จาก orchid ตรงเนี้ยต้น orchid ตรงเนี้ยแล้วก็ให้ให้หินล้อมผมทำอะไรผิดวะ สับสนในชีวิต
One eternity later.
ได้สักที โอเค โอ้จะได้ผึ้ง redstone แล้วทุกคน แต่รอผึ้ง cinnabar โตก่อนนะครับผม ก็ เดี๋ยวก็ได้ละแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวจริงๆไหนบล็อกได้ยังได้แล้ว โอเค เฮ้ยผึ้ง cinnabar โตพอดีเลย แต่ว่ามันยังไม่ได้ เพราะว่า เอ้ยผึ้งทอง เวนเอ้ย เอ้า no แป๊บ แป๊บอย่าเพิ่งออก เอิมผมเอา slab มาใหม่ก่อน slab slab ผมพก slab ติดตัวไว้ตลอดเนี่ย นี่ แล้ว โอเคผึ้งทองเก็บไปเลย เดี๋ยวผมว่า ผมว่าจะเอาผึ้งทองอ่ะไปเลี้ยงที่ที่เดียวกับผึ้ง obsidian นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องผสมพันธุ์เพื่อเอาผึ้ง pigman เนาะ นี่ผึ้ง obsidian ได้บ้างแล้ว โอเค ก็ตรงนี้ จะเป็นของผึ้งทอง โอเค มาอยู่นี่เด้อ อันนี้เราได้ผึ้งเยอะเลยทุกคน ซึ่งเวลามันก็ผ่านไปเร็วเหมือนกัน นี่วันที่ยี่สิบเจ็ดแหละ <laughs> มันผ่านไปเร็วมาก โอเค ได้สอง cinnabar เพราะมันต้องใช้สอง มันต้องใช้สอง cinnabar ในการผสมพันธุ์เนาะ โอเค มา เราจะได้ผึ้ง redstone สักทีแล้ว ผึ้งหิน ผึ้ง cinnabar เย้โว้ย ได้ผึ้ง redstone มาแล้ว นู่น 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 <laughs> เย้ ได้ผึ้ง redstone มาแล้วทุกคน เอ้ย ยากลำบากเหลือเกินกว่าจะได้แต่ละอันเนี่ย โอเค ปิดตรงที่เดิมนี่แหละวันนี้ เอาผึ้ง redstone ได้ก็โอเคแล้วนะครับ <laughs> โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมได้ผึ้ง redstone มาแล้วจนได้นะครับ แล้วก็ได้ผึ้งมาอีกเพียบเลยนะครับผมผึ้ง obsidian ผึ้งทองผึ้ง ลาวาผึ้งน้ำผึ้งปลาผึ้ง อาร์ จี บี นะครับผมซึ่งมันเป็น เส้นทางสู่การผสมพันธุ์ผึ้งต่อไปนะครับผม ก็เดี๋ยวผมคงเลี้ยงผึ้ง redstone ก่อนให้มันโตเต็มที่แล้วก็มี redstone ใช้นะครับผม ถึงจะเริ่ม craft อย่างอื่นที่เกี่ยวข้องกับ mod นี้นะครับผม แล้วก็ข้างหลังก็ได้เตา Tinker มาแล้วนะครับผมแบบเต็มรูปแบบนะครับ ก็สามารถเพิ่มขนาดเตาได้โดยการต่อขึ้นต่อบล็อกขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้ก็แล้วอ๋อแล้วก็มีดอกออคิดซึ่ง มันยังไม่เปลี่ยนเลยอะซึ่งเดี๋ยวผมไปดูอีกทีว่ามันบั๊กหรือมันอะไรหรือเปล่านะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงว่าจะเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ